สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ และก็ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้มาพบกับ Creamy อีกแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้เราจะมีสูตรลับสูตรเด็ดในการดูแลผิวหน้านะคะ เพื่อให้ผิวพรรณอ่อนเยาว์ให้หน้าดูเด็กลง 10 ปีเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สูตรนี้ง่ายมากๆค่ะ มีส่วนผสมแค่ 2 อย่างนะคะเพื่อนๆค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำและส่วนผสมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะเพื่อนๆ ก็คือวันนี้เราจะใช้เป็น เจลว่านหางจระเข้นะคะ เพื่อนๆ1ช้อนชานะคะ แล้วก็ตัววาสลีนนะคะ เราจะใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เพื่อนๆใช้ได้หมดเลยนะคะ อัตราส่วนวันนี้ก็คือ1ต่อ1ค่ะ เพื่อนๆค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะมาทำนะคะ เราต้องทำการ ละลายตัววาสลีนนะคะ ให้มันเป็นเนื้อ เจลก็คือไม่ให้เป็นเนื้อครีมนะคะ เพื่อนๆก็คือ เพื่อความสะดวกในการผสมส่วนผสมทั้งสองอย่างให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เพื่อนๆก็คือเราจะใช้ตัววาสลีนนะคะ1ช้อนชานะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เราจะใช้1ช้อนชานะคะ แล้วเราก็จะใช้ช้อนนะคะ เป็นช้อนแกงแล้วเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เป็นช้อนแกงแล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะ ใส่ตัววาสลีนนะคะ ลงไปในนี้เลย นี่ค่ะ แล้วเราก็จะทำให้ตัววาสลีนนะคะ เป็นตัวละลายค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สังเกตว่าตัววาสลีนกำลังละลายแล้วนะคะ จากที่เป็นก้อนเมื่อกี้นะคะ ก็เริ่มเป็นเนื้อครีมนะคะ เดี๋ยวสักพักค่ะ โอเคค่ะ เราได้แล้วนะคะ ตัวเนื้อวาสลีนนะคะ ละลายแล้ว เราก็จะมาใช้1ช้อนชาค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยนะคะ นะคะ1ช้อนชา แล้วก็ตัว ชานะคะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ เราใส่ลงไปเลยนะคะ
เจลว่านหางจระเข้ 1 ช้อน
คนส่วนผสมทั้งสองอย่างให้เข้ากันนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะสังเกตว่าเนื้อครีมทั้งสองอย่างนะคะ ส่วนผสมทั้งสองอย่างเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาตักใส่กระปุกเลยนะคะเพื่อนๆสูตรนี้สามารถเก็บได้ถึง 1-2 อาทิตย์นะคะ 1-2 อาทิตย์ เก็บไว้ในอุณหภูมิห้องปกตินะคะ นี่นะคะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราตักใส่กระปุกเลยค่ะ สูตรนี้นะคะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวดีมากเลยค่ะเพื่อนๆสำหรับผิวใครที่แห้งกร้านนะคะแต่งหน้าไม่ติดผิวหน้าลอกนะคะเพื่อนๆสูตรนี้จะช่วยทำให้ผิวหน้าดูอ่อนเยาว์ทำให้หน้าเด็กลง10 ปีเลยค่ะเพื่อนๆค่ะสูตรนี้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆอันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทากันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะนี่คือเดี๋ยวเราจะมาทาครีมกันนะคะหลังจากสูตรนี้ที่เราทำไปนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทากันนะคะ แก้ม5จุดนะคะเพื่อนๆ
คนกับ
เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่คือเราทาครีมเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ
บ้านนี้เนาะเพียงมันก็ร้อนเนาะกูออกกันเนาะมันบ่แน่นบ่หนาแล้วมันจะแน่น
นี่ค่ะ หน้ามีความใสมีความเงาค่ะเพื่อนๆพอทาแล้วแบบชุ่มชื่นนุ่มมากค่ะเพื่อนๆค่ะอยากให้เพื่อนๆลองจับดูนะคะเนี่ยค่ะ
ไปเฮ็ดกันแล้วมันโต๊ะลง ชาติกันนะ ชาติมันก็เอาสายเข้ามา เรียบไปเรียบมาโต๊ะเรียบโต๊ะ
สังเกตนะคะนุ่มมากเลยค่ะ
เรียบ ไป
เพื่อนๆค่ะสูตรนี้เราสามารถทาได้เช้าเย็นเลยนะคะ
ตาเข่งบัด
ทาได้เช้าแล้วก็ก่อนนอนได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ
ตาเข่งเนี่ยเอา ผ้า
หลังจากสมมติว่าตอนเช้าเราทาเสร็จเราก็ทากันแดดแต่งหน้าได้ปกตินะคะ
มาเอา เอาล้าง เอาน้ำมัน
ส่วนตอนกลางคืนเราก็ทาเสร็จ
เอาน้ำมันไว้
แล้วเราก็
จากน้ำมันนั่นนะ
นอนได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะค่ะเพื่อนๆค่ะหลังจากที่เราได้ทำครีมบำรุงผิวหน้านะคะสำหรับใครที่มีปัญหาหน้าแห้งกร้านแต่งหน้าไม่ติด
เอาเขาอันมันใช้บ่นะ
ผิวหลุดผิวแห้งผิวลอกนะคะเพื่อนๆค่ะสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอน 100% ค่ะถ้าเพื่อนๆท่านไหนลองทำแล้วนะคะฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะมาแชร์ประสบการณ์ นะคะว่า หลังจากที่ทำไปแล้วผิวหน้าเป็นยังไงบ้างจากที่แห้งจากที่แบบไม่มีน้ำไม่ชุ่มชื่นนะคะมันผิวแห้งกระด้างนะคะหรือว่าแห้งกร้านนะคะเพื่อนๆค่ะฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ